The Truth เจาะลึกจริง
มาพบกับเจาะลึกจริงค่ะท่านผู้ชม หลักฐานชัดย้อนคำโกหกโตโต้และพวก ขนอาวุธเพียบ ป่วนชุมนุมเล่นงานตำรวจหนัก หลังจากที่จบการชุมนุมวันที่ 6 มีนาหรือเมื่อวานนี้นะคะ มีรายงานมาว่าบริเวณหน้าศาลอาญาและบริเวณอนุสาวรีย์ชัย ได้ยุติการชุมนุมและให้มวลชนแยกย้ายกลับบ้านในเวลาประมาณ 20:51 น.ค่ะ ซึ่งก็ได้เกิดการประทะกันเดือดนะคะ และเหตุการณ์ระทึกก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเข้าควบคุมตัวโตโต้ปิยรัตน์หัวหน้ากาดวีโวโดยเหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 17 นาฬิกาค่ะ ซึ่งใน Facebook ของโตโต้ปิยรัตน์จงเทพนะคะ ได้ไลฟ์สดขณะที่ถูกเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบ รวบพร้อมเพื่อนอีก 4 คนค่ะ บนลานจอดรถที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านรัชโยธินค่ะ ทั้งนี้นะคะโตโต้ปิยรัตน์ได้ยืนยันว่าแค่มากินข้าว และกำลังจะขึ้นรถกลับบ้าน แต่จู่ๆก็ถูกล้อมโดยไม่มีหมายจับและไม่ทราบสาเหตุค่ะ แต่เพื่อนของโตโต้ปิยรัตน์นะคะ ซึ่งทำหน้าที่ไลฟ์สดเนี่ยระบุว่ามีเจ้าหน้าที่ประมาณ 20 นาย และเจ้าหน้าที่พร้อมอาวุธครบมือ มาเพิ่มเติมอีกประมาณ 5-6 นายค่ะโดยเพื่อนของโตโต้ปิยรัตน์นะคะ ระบุว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยอ้างว่าจะพาไปคุยกับนายนะคะ จากนั้นคลิปก็ตัดจบไปค่ะ เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่ยื้อแย่งโทรศัพท์ไปค่ะ ต่อมาค่ะทาง Facebook We Volunteer นะคะ ได้ออกมาโพสต์ข้อความแจ้งว่าขณะนี้นายปิยรัตน์จงเทพหรือโตโต้หัวหน้ากาดวีโวโดนตำรวจจับแล้ว โดยระบุว่าด่วนมีการบุกจับโตโต้โดยไม่ทราบสาเหตุที่เมเจอร์รัชโยธิน โดยหน่วยสวาทค่ะและเมื่อเวลา 19:45 น.ค่ะ ระหว่างที่ตำรวจบก.สืบสวนสอบสวนบัญชาการตำรวจนครบาลนำตัวนายปิยรัตน์จงเทพหรือโตโต้และพวกอีก 3-4 คน ขึ้นรถควบคุมผู้ต้องหาออกจากห้างย่านรัชโยธิน ปรากฏว่ามีกลุ่มการราว 20 คนค่ะ พยายามเข้าสกัดกั้นรถของเจ้าหน้าที่ จนสามารถหยุดรถได้บนถนนพหลโยธิน ฝั่งมุ่งหน้าไปศาลอาญารัชดา ระหว่างนั้นค่ะได้เกิดการตะลุมบอลกันเกิดขึ้น จนทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บ 2 นาย ถูกตีที่ศีรษะจากนั้นมวลชนจึงสามารถชิงตัวนายปิยรัตน์และพวกออกไปได้ค่ะ ซึ่งก็ไม่ทราบเส้นทางการหลบหนีนะคะ ขณะที่ในคืนวันที่ 6 มีนาที่ผ่านมา ภายหลังการชุมนุมจบลงค่ะ ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ได้ทวีตข้อความว่า 22:10 น.ที่สน.พหลโยธิน มีกาดวีโวที่ถูกจับกุมตัวโดยไม่มีหมายจับ และไม่แจ้งข้อกล่าวหาจำนวน 27 ราย เข้ามาแสดงตัวยืนยันความบริสุทธิ์กับตำรวจสน.พหลโยธินค่ะ ด้านตำรวจนะคะจะลงบันทึกประจำวันว่าทั้งหมดมาแสดงตัวและถ่ายภาพเอาไว้ก่อน ก่อนที่จะปล่อยตัวกลับบ้าน หากจะดำเนินคดีภายหลังจะต้องออกหมายเรียกต่อไปค่ะ และรายงานอีกด้วยนะคะว่าโตโต้ปิยรัตน์แจ้งกับทนายความจากศูนย์ทนายว่ามีผู้ถูกจับกุมตัวอยู่ที่ตชด.ภาค 1 จำนวน 18 คนค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะมีการเปิดเผยภาพอาวุธที่กาดวีโวขนมาร่วมการชุมนุมด้วยนะคะตั้งแต่เครื่องแต่งกายโล่ป้องกันซึ่งไม่ตรงกับที่นายโตโต้อ้างว่ามากินข้าวเฉยๆปรากฏว่ามีทั้งเครื่องมือสื่อสารประทัดค้อนและยังนำพวกเครื่องปรุงอาหารมาใส่ถุงเอาไว้เตรียมไว้ขว้างใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะรวมทั้งมีระเบิดขนาดย่อมที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเองด้วยนะคะหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะคะที่เราได้มีการวิเคราะห์กันไว้แล้วว่าโตโต้เนี่ยจะต้องนำทีมออกมาป่วนม็อบอย่างแน่นอนนะคะเหมือนกับที่เกิดขึ้นในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั่นเองแต่โตโต้ก็ร้อนตัวเสียก่อนค่ะออกมาโพสต์แก้ต่างว่าจะไม่มาร่วมม็อบในวันนี้นะคะเพราะว่ามีธุระก่อนจะปรากฏภาพกาดวีโวเต็มม็อบไปหมดนะคะพร้อมอาวุธครบมือค่ะโดยเจ๊จุกคลอง3นะคะก็ได้ทวีตภาพพร้อมข้อความไว้ด้วยค่ะว่าสำหรับโล่ที่ไอ้พวกนี้ใช้ทุบรถตำรวจมันมีโลโก้บอกเจ้าของชัดเจนนะคะของเขามีแบรนด์ทำไว้เพื่อที่จะได้ตามหาเจ้าของได้ง่ายๆไงล่ะถ้าคุณตำรวจอยากรู้มากกว่านี้ก็ให้ไปถามไอ้โอมทศพลก็ได้ค่ะมันให้การที่เป็นประโยชน์ได้แน่นอนสำหรับในวันที่มีการชุมนุมโตโต้ได้ทวีตข้อความก่อนด้วยนะคะว่าการที่ผมประกาศว่าจะไม่ได้ไปเดินขบวนกับกลุ่มรีเดมผมก็ไม่ทราบว่าทั้ง IO แล้วสื่อฝ่ายเผด็จการจะเป็นเดือดเป็นร้อนกันขนาดนี้คงต้องใบ้ให้ว่าการที่ผมไม่ว่างไปเดินร่วมในขบวนไม่ได้แปลว่าผมจะหัวหดอยู่ที่บ้านแต่ผมอาจจะไปรอที่เขตพระราชฐานสักที่ก็เป็นได้นั่นก็หมายความว่าโตโต้คิดจะออกมาป่วนม็อบตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะและทุกอย่างเป็นไปตามแผนเดิมที่ต้องการเล่นงานเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหลักฐานการกระทำของกาดที่ชัดเจนแต่ยังจะแถว่าไม่รู้ตัวว่าตนเองทำอะไรผิดอีกจะอ้างว่าออกมากินข้าวแต่พอดูชุดที่กาดใส่แล้วคงไม่ได้ออกมากินข้าวอย่างเดียวแน่นอนค่ะ
The Truth เจาะลึกจริง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย